วันนี้นะครับผมไม่ตีแบดนะครับ เพราะว่าผมระบมมากๆ ไปเล่นโยคะมาก็เลยทำอะไรดีนะทำภารกิจให้เสร็จก่อน สอนนักเรียนให้หมด กี่คนก็ต้องสอนให้หมดเคลียร์ให้จบนะครับ ตอนนี้สอนเสร็จแล้วประมาณ2 ทุ่ม นะครับ เริ่มสตาร์ทเลยฝนก็หยุดตกนะครับ ผมก็เลยวิ่งดีกว่า นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็วิ่งหน่อยหิวข้าวนิดนึงแวะกินหมูปิ้งร้านนี้คือไม่มีมัน เอาหมูมาหนึ่งตับมาหนึ่งพอข้าวเหนียวหนึ่งถุง25 บาท นี่ร้านส้มตำที่น้องยูชอบกินถ่ายมาฝากนาง นะครับผมนั่งกินที่ร้านอะโวคาโดนิดนึงนะครับกินสักไม้หนึ่งจะได้มีแรงวิ่งต่อเพราะว่าวันนี้กินข้าวมื้อเดียวแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย นะครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆเป็นยังไงฮะค่อยๆกินแบบ slow life นะครับได้ยินเสียงแมวก็คิดว่าน้องไข่มุกสรุปไม่ใช่น้องปังปัง ปังปังมายืนเงาๆทำอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยถามปังปังว่าปังปัง เห็นไข่มุกไหม ไม่เห็นเหมือนกันผมก็ได้อะโวคาโดมะพร้าวปั่นมานะครับเจอจนได้ไข่มุกอยู่ข้างๆนี่ไง โอ้โห น่ารักเกินปุยมุ้ยดูดิน่ารักมากอะครับผมโดนตกจริงๆตัวเนี้ย แต่ผมต้องไปวิ่งต่อไม่อย่างนั้นนะผมจะอยู่เล่นด้วยแล้วเนี่ยนะครับจัดไปภารกิจนะครับด้วยรองเท้าแตะคู่เดียวเนี่ยน้ำเริ่มมาแล้วเห็นไหมเขาเอาที่กั้นน้ำมาแล้วเห็นไหมครับไม่รู้จะวิ่งไปไหนวิ่งไปคนเดียวนะครับแล้วก็เอาไงดีนะ จะวิ่ง50กิโลก็เป็นไปไม่ได้วิ่งคนเดียวไม่เคยถึงเอาสัก30โลก็ยากอยู่เหมือนกันเอาสัก10-20ก็พอตั้งเป้าเล็กๆไว้ตรงไปเรื่อยๆวิ่งแถวนี้แหละถิ่นเราเอาซอยที่ไม่ค่อยมีหมานะครับนี่ผ่านวัดบางยี่ขันเอาไงต่อดีเรานะครับทะลุไปพระราม8ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันจะขึ้นสะพานหรือว่าจะเลี้ยวขวาดีขึ้นสะพานหรือเลี้ยวขวาดีสรุปเลี้ยวขวาดีกว่านะครับเห็นป้ายหมูกระทะก็อยากกินวิ่งไปเรื่อยๆมัดอดทนไว้เข้มแข็งไว้เราต้องสายแข็ง นะครับได้ไม่กี่โลเราจะยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ได้นะครับโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตเป็นยังไงครับไปเรื่อยๆคนเดียวเปลี่ยวๆเลย นะครับ 2-3 ทุ่มเนี่ยแหละเวลากำลังดีคนก็ไม่มีนะครับโดนฉุดได้เลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายนะเลือกเส้นทางดีๆเอร้านนี้ปิดหรือยังนะลองส่องดูหน่อยสิเอาร้านเปิดอยู่นี่นะโอ้โห แวะมากินหมูกระทะหน่อยอยากกินหมูกระทะดีๆจัดไปเลยนะครับนี่ผมสั่งแบบเนื้อกระทะ จานละ350จ้าแพงนิดนึงแต่มันก็ซื้อๆไปเถอะน้อยอย่าไปคิดมากเลย นะครับเพื่อความสุขเนาะกินก่อนเราค่อยว่ากัน มันนุ่มซะเหลือเกิน นะครับเมนูอื่นอาจจะไม่ค่อยสุขภาพอันนี้ค่อนข้างสุขภาพเขาจะปิ้งให้แล้วก็กินกับผักแล้วก็กินกับข้าวหนึ่งถ้วยพอ นะครับกินแบบขำๆเล็กๆตอนแรกอยากจะสั่งเยอะมากเลยผมบอกเลยแต่ผมต้องห้ามตัวเองไว้ถ้ากินเยอะไม่อย่างนั้นวิ่งไม่ได้แน่นอน นะครับอร่อยมากบอกเลยนะครับต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับข้าวถ้วยนี้30 บาทนะเนี่ย นะครับเนื้อกระทะเนี่ยเขาปิ้งให้นะครับ350เป็นยังไงครับอย่าไปสนใจราคาเลยนะครับอยากกินก็กินดีกว่าอย่าคิดมากนะครับให้ดูตอนนี้กี่โมงจะ4 ทุ่มละให้ดูบิลนิดนึง นะครับมี service charge ด้วยนะครับ 10% นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับซื้อความสุขไปก่อน
อิ่มมากเลย เออ วิ่งวิ่งมาก็เห็นก็เลยอยากกินเฉยเลย ชอบกินนะ จริงๆมีหลายเมนูที่ชอบกินอย่างเช่น ข้าวมันกุ้งก๋วยเตี๋ยวหลอดปู ข้าวผัด ปูกุ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาเป็น เนื้อกระทะละกันดู healthy สุดละ แล้วก็มันมีเนื้อกับผัก แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจาน ก็จะมีน้ำจิ้มนิดหน่อย น่าจะโอเคสุดนะแพงหน่อยแต่ก็อร่อยดี
ให้ทายนะครับว่าวันนี้ผมวิ่งได้กี่กิโล นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเป้าหมายอาจจะไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่ว่า เราก็ได้ทำในสิ่งที่ต้องทำถูกไหมเรา เขาเรียกว่าไงอ่ะมีสัจจะกับตัวเอง อยากจะวิ่งก็ต้องวิ่งนะตอนแรกฝนตกผมก็จะลุยนะเพราะผมเตรียมเป้มาข้างหลังละ มีถุงมีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับกันฝนเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่า enjoy enjoy ดีกว่า ออกกำลังกายให้มีความสุขดีกว่านะครับทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็นี่คือบรรยากาศคร่าวๆรอบๆที่พักผมเนี่ยแหละนะครับจรัญปิ่นเกล้านี่แหละวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวเนี้ยสะพานพระราม8สะพาน พระปิ่นนะครับ ถึงแม้เราจะทำงานหนักนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมออกกำลังกายอาจจะได้นิดหน่อยนะครับ 7 กิโล แต่ผมก็ภูมิใจที่อย่างน้อยเราก็รักษาคำพูดของตัวเองนะครับ 7 กิโลน่ารักน่ารัก